5 ความลับของดัมเบิลดอร์ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน 1. ความสัมพันธ์กับเกเรตกรินเดลวอลเป็นมากกว่าเพื่อนค่ะดัมเบิลดอร์ในวัยหนุ่มมีความสัมพันธ์กับกรินเดลวอลที่เต็มไปด้วยไอเดีย อารมณ์ไม่ใช่แค่มิตรภาพธรรมดา แต่ว่ามีความหลงรักหลงใหลความรักเชิงโรแมนติกผสมด้วย และความสัมพันธ์นี้เองเป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิดเพื่อส่วนรวมที่นำไปสู่การวางแผนปฏิวัติของโลกเวทมนต์ค่ะ 2. ปมเอเรียนาเป็นแผลในใจเขาที่ตามหลอกหลอนตลอดชีวิตเอเรียนาคือน้องสาวของเขา ซึ่งถูกมักเกิลทำร้ายกลั่นแกล้งจนพลังเวทมนต์ไม่ปกติ ถูกเก็บไว้ที่บ้าน และก็เสียชีวิตระหว่างการดวลที่มีดัมเบิลดอร์และกรินเดลวอลอยู่ด้วย ซึ่งไม่มีใครรู้ค่ะว่าคาถาการดวลในครั้งนี้ ใครเป็นผู้ไล่คาถาลูกหลงที่ทำให้เอเรียนาต้องตาย 3. เขาเป็นเจ้าของไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ เป็นอำนาจที่เขานั้นพยายามควบคุม แต่ก็กลัวมันดัมเบิลดอร์เคยครอบครองไม้เอลเดอร์ ไม้ที่ทรงพลังที่สุดในโลกเวทมนต์แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยความจริงหรือว่าใช้มันอย่างสะดวกใจ เพราะว่ารู้ว่ามันดึงดูดความโลภและก็ความรุนแรงค่ะ 4. เขาวางแผนให้สเนปนั้น kill ตัวเอง เพื่อลดความทรมานจากคำสาปและก็เพื่อปกป้องเดรโก และรักษาตำแหน่งของสเนปในฐานะของสายลับของโวลเดอมอร์และข้อที่ 5 ดัมเบิลดอร์เองก็มีความทะเยอทะยานมีด้านมืด ไม่ใช่เป็นคนดีบริสุทธิ์ตลอดเวลาค่ะ และมีความเชื่อว่าตัวเองจะเป็นผู้ที่เปลี่ยนโลกได้ ซึ่งหลังจากความผิดพลาดก็กลายเป็นบทเรียนให้เขานั้นระมัดระวัง และก็เป็นผู้นำแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ